โอ้โห วันนี้เจ๊เปิ้ลสายฮามาเจอตาเหมือน <laughs> กับอีแม่ <laughs> ทำอะไรกันคะ เอา
ฮะ
นี่มาขายของอยู่บ่
มาอยู่ครับ
เอาเขามาเอาแบ่งแบ่งกันเด้อนี่เป็นบักกะทันนี่เอานี่
อ่า
กินน้ำกัน <laughs> ตาเหมือน
ครับ เออเขามาหา
ทำอะไรขาย
จ้าอีแม่สำบายดี
เขา
กล้วย
บอสำบายดีบอ
จ้าสบายดีอยู่
เอาไม่เพียงเขาบ่ได้ถามเอา
ปาดก็บ่ให้พรอีลูกแน
เขาบ่ได้ถามเขาก็จะมาให้เขา
่
เหรอ
ตัวยืม
โอ
อ้าว
้ยถามเท่าก่อนแม่จังเอาให้นั่น
มาเดี๋ยวนี้พระเจ้าพ่อทนละ
คันว่ายืมก็
เอาพรก่อนตัวมาหอดเอาพรก่อนพรก่อน
ก็ ก็สิขึ้นตัวคันว่าขอก็บ่ขึ้นเนาะ
โอ้ย
อ้าวเขาเขาบ่ทันได้ถามเอาเจ้ายืมข่อยยังบ่ทันได้ใช้ข่อยบ่ได้เว้า
จับจับเอาพรกันเด้อ เอาพรกับอีแม่กันเด้อ
เออเออ
อยู่ดีไม่แห้งสิอืม
อ้าวอยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญเด้อมีเฮาเจ็บเฮาไข้มีเฮาจุกเฮาจนเด้อ
โอ้ย
ไปหาเงินได้เมื่อกำหาข้ามได้เมื่อกอบเฮากินเฮาทาน
จังหน่อยเพราะว่า จังหน่อยเพราะว่าเราถามเอาเขาเขาชานได้เพราะว่าอย่าไปเว้าได้
นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือได้แก้มันนี่โสดโทษหา
บ่ไหวบ่บ่ได้
ข่อยอยากอายเทวดา
ยาผ่าน
หอดบ่
เด้
มานะยาบเบดเด้อ
บ่ได้บ่ได้หอดสีมาเอาเขาเปียกมาเลย
นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้าวเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อเงินลังเข้ากระเป๋าเจ้าไม่ได้มือขาดสายอาสาธุมันยืน
สา ธ
เขาเขา
โอ้ย
ุ
เพียงเขาก็ขอ
มาเดี๋ยวนี้พระเฮอพรล่ะ
บ่แข็งบ่
เห็นที่เชื่อคำพรอันนี้น่ะ
ไหวมา สามสิบนาที
เห็นยูทูบบอก
เห็นยูทูบ
หนึ่งเลย
แน
ฮะ
่
เออ
คนไปจะเขา
เห็นยูทูบ
บ่เลยเห็น YouTube ไหน
บ่แข็งไงในกูมือนี่มันลำบาก
กะอีแม่เป็น
บ่อยู่นี่ก็
โอ
เอออยู่นี่
อยู่นี่
้แล้วเขาเออเขาก็อยู่นี่แม่ก็ไม่ชื่อ
ตั้งโดนแล้ว เจเปิ้ลสายห้านี่อยู่กับเป็นพ่อเหมือนตั้งสี่เดือนห้าเดือนแล้ว
มา มาจากสามสิบนาทีหนึ่งเลย
บ่
เอออีแม่นั่น
เขาเขาก็ขอเขาไม่อยู่เนาะ
อีแม่ก็ได้จำลูกว่าได้
เฮ้อจำไม่
คืออยู่
เอาเอาย่ายก็อยู่
ได้จำได้แต่นั่ง
แล้ว
หันนะมา
เป๊ะ
เอาย่ายก็อยู่หันนะ
กับหนูกับจูงกันกับพี่เป้ล่ะจูงจูงแม่น่ะนะเออเมื่อแม่ไปไหว้ตีข้องอะนะ
แล้วก็สิแก้ไปไว้เฮียนให้เราเหรอ
เออจำได้แต่นั่งเป๊ะ
เออ อันนี้นางเปิ้ลนางเปิ้ล
บ่เปิ้นบ่นี่นะโอ้บ่ถือเขาแม่เฮ้ย
ตู้มันเรียก
ยังหูจัก
เปิ้ล
ละเพิ่น
เจเปิ้ลสายฮาเฮ็ดช่อง
เปิ้น
YouTube เจเปิ้ลสายฮา
เออเจ็บเปิ้นสาหาบ่
ปลาปลาแดกบ่ได้เอามาบ่
อันเดี๋ยวเขามาให้ยืนดิ
ปลาแดกก็บ่ได้ถามนี่
เอา
ก็ว่าอยู่บ่ได้ถามบ่ได้ถาม
เอาเขามาให้มีวะ
อัน
ยังเอา
ไม่ได้ถามหาข้าวเนาะถามหาประเดะเนาะในความ
น้ำน้ำบ่มาเทียบ่ได้ปลาเทียเลยบ่มีปลาแดกเลย
ปลาแดกแก้วนะแม่
นี่นี่
โอ้ย
เปิ้น
จ้า
ไหลอันชุดกูใหญ่
โอ้ไลฟ์สดให้ยายเนี่ย
นางขายแม่แม่แม่เพิ่มมา
เออ
อันนั้นเลย
เขามาหาหลายเทื่อแล้วเขามาถามหาปลาแดก
เอายายยายเปิ้นขายไหนอีแม่
เออ
มันจะได้อีกบ่
กล้วยกล้วย
ขาย หวีละยี่สิบบาทหวีละสิบห้าบาท
อีแม่ยังก็แม่อุ่นบ่ฮะ เพิ่นซื้อยังก็
ไม่อุ่น
เออถือแล้ว
เออเออ
ยายอุ่น
บ่ลูกลูกยังจำได้อยู่นี่แม่อุ่นเห็นบ่
เออ เออหวีละสิบห้าหวีละยี่สิบ
เออ อ่าสิบห้ายี่สิบพี่น้องขามาอุดหนุนแม่อุ่นด้วยนะ
จ้า
แต่ว่ามันเจียวนี่กินฟรีคุณผู้ใดมา
เออ
ดีมาก
มันแก้วแล้วกินฟรีที
ผู้ใดมาได้ซิมันเจียวฟรีแต่ว่ากล้วยได้ซื้อ เออ
โอ้ย
กล้วยหวีละสิบบาทสิบห้าบาทเด้อค่ะเด้อ
เอามาแน่ผัวถามหาแล้วบอก
นี่เด้อบักกะท่านเจเปิ้นสายห้าเอานี่แบ่งกัน
ไปอยู่ มันนี่ก็เขาคอยซ้อนไป
จ้ะ
ซื้อมาฝาก
เขาลงกำ
อ่า
แบ่ง
สาม
กินน้ำ
กันกิน
สี่คน
กัน
เนาะเอ้า
เขาไปเอาใต้ลงเขาพัก
ขายดีขนาดเบ้ยเป็นตะยืงแต่กินมันเจียว
ที่เขาหมูตัวนี้นะ
เออ
เอาอัน ที่แพ็คมา
เอา
เออเขาจะเอาที่แพ็คแต่ว่า
เออ
ปันกันเนาะพูดละลูกสองลูก
เขาอัน
แม่นพวกละหน่วยสองหน่วยก็อิ่มคือเก่านั่นล่ะ เออ
เอาใช้ว่าเวะๆนั่นอยู่นี่เนี่ย
แต่ว่า
คนไปส่ง
กินแล้วมีอยู่มีอยู่หุ่นหนูกินหนูซื้อสองถุงเอา พอเหมือน
เที่ยพื้นที่
ฮะ
บักกะท่านนี่เพิ่นสิแบ่งให้นี่คนละหน่วยสองหน่วยมันชิมมึงดู
ว่าป้าไปรู้แล้วป้าว่าหันเลยเขายาเขายังกิน
เออกะท่าน
เอาไม่เอาไปสู้อัน
เออหน่วยเยอะนี่
ภรรยาสามีกินโบ
อืม
อ่า
มันมันเมื่อบ่รู้ไงตอนนั้น
แม่อุ่นแม่อุ่น
แม่อยู่วัดพระบาทนี้แม่มาเอาตอง
มันนั่งอยู่นั่นโลกจำคง
อ่า
เอาเอาไปสู้ภรรยากิน
เบ ยมีให้ภรรยาพร้อม
ไปเบิดแล้วก็เถ่าเนี่ย
บ่าวน้ำบ่าวน้ำ
เออ
นางปนนี่ล่ะ
เออ
ไหลสดอยู่
เออ
บอกนักปีนักเปิ้ลเนาะเออ
เจ้าอัน
เปิ้นนี่ล่ะ
อะไร
ฮะ
เออ เห็นกันได้โดนบ่ค่อยได้มาไปเกี่ยวข้าวของยานนี่
ได้ได้จักได้จักได้หลายปานใดแล้ว
ยังยังอยู่คนประบาทนี่
ได้หลายจั่งใดช่องหนึ่งมีปัญหา ช่องนี้ล่ะมีปัญหานี่
ฮะ
ตรงไหน
ได้ได้เฮ็ด
นางเปิ้น
ได้ได้เฮ็ดซื่อ
เฮ็ด YouTube นำเขาช่องนี้มีปัญหา ไปมากัน
มาแล้ว
อันเดี๋ยวหาวิธีแก้หาวิธีแก้เนาะก็เฮ็ด
ได้บันนังเข้มพุ่นมานะ
บ่ได้เอามานำเลยแม่เฮ็ดอยู่เฮียนมีจังอยู่สองสาม
ไปนี่ล่ะ อืม เนาะ แม่อุ่นอวยพรให้ล่ะเดี๋ยวก็แก้ได้
เออ
เข้ม
เออช่องนี้ตามจริงมันก็สิสร้างรายได้เอาโฆษณาเข้ามาได้แล้วนะมันผ่านกฎเกณฑ์แล้วแต่ว่ามันบ่ได้
มันบ่คือพ่อซ้ำ แต่มันแต่มันคือพ่อเนี่ยสิติดรถมานำอยู่เนาะ
เอ็นอย่างเจ้าว่าคือมีปัญหาสองใดมีปัญหา
แม่นนี่ล่ะช่องนี่ล่ะมีปัญหานี่ล่ะเดี๋ยวก็จั่งแก้กันเนาะ
อืม
ปลาแดกแก้วพวกมันเขามาตามเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันพ้นไพ่ไปเสียสองมีปัญหานะก็ดี
เออสา
อยู่
อืม
ธุแม่อุ่นอวยพรให้แล้ว
เฮ้ยปั๊มมาขายของอยู่
ให้พ้นภัยไปเสีย
ก็มาแล้วก็ขายหนัง
นะ
เออให้มันพ้นไพ่ไปซะสองที่มีปัญหานะคะ
เก่านี่นี่ นะอันหลังเขียวๆ
ถือว่า
อืม
เขา
บ่โทรมานะ
อ้าวเลยนี่
ทางนี้เขาลือ
มัน
ถ้ามันถูก
มาเบิดแล้วลือขามมาแล้ว
แก้ได้ก็ผ่านก็ได้เงินตัวบัดนี้คันแก้ได้ก็ได้เอาโฆษณาเข้าก็ได้
ง่ายอยู่ฟังพี่
อืม
มาเถียงไม่ถูก
มาทักทาย โอ๊ย มาฮอดนี่มาเห็นแม่อุ่นกับตาเหมือนกับอีแม่หลายๆคนนี่กระโดดดองลงเลย
แม่สีมาสีเด้อเด้
จอดรถลงเลย
ไม่ได้
เออ อันอยู่บักโดนนึงเพิ่นจำกันบ่ได้หรือว่าเจ้เปิ้นสวยขึ้นกว่าเก่าน้อนี่ <laughs>
สวยก็เก่า
สวยก็เข้า
ดีก็เก่า
อ๋อ
มา
ตาเหมือน
ครับ
ตาเหมือน เจ้เปิ้นนี่สวยขึ้นกว่าเก่าบ่
สวยอยู่สวยอยู่เพราะว่ามันบายแล้วจังมา
<laughs> โอ๊ย <laughs> เออ บัดสิเว้าแหม
เอ้ยเราบอกตลกแบบนั้น
โอ๊ย
อันอยู่ทางเดียวกันบ่อันกับสาปีน่ะบ่อยู่ทาง
ฮะ
ฮะ
นครบ่
บ่ อันนี้หนูอยู่อุดร
โอ้อยู่อุดร
มาแต่อุดรนี่ไปเกี่ยวข้าวบัดเกี่ยวข้าวเลยหยุดยาว
นั้นเปิ้นมันมาแตะอุดรมันไหลสดอยู่
บ่
เออ ใคร ผู้ใด
อืม
ไปเฮือนนั่นแหละ
โอ้ไทเรือนบ่ อืม เบ้ย โทรศัพท์
ใจก็ออกไปดินเท่านึง
ขายกับขอกับข้าว
บ้านนี้พะแห้งไปไม่ได้แล้วสามโลพะไม่ได้ฮอดเบรกฮอดผลือแล้วเว้ย
แม่นบ่
เราได้ไปหา
เขาออกให้แล้วหรือว่าสามโล
ออกแล้วฮะเบรกแล้วมันสงสัยมันหมดแล้วบักเล็กเอาออกบ่
บ่
เพื่อแม่มือแล้วบ่
กำเบรกเมื่อวานนี้เขาลอยหนู
ไปไปไป คนเข้าไป
อา
ไปเลย
หายาย
ไปเด้บัดนี้สิไปหายาย
ไปเงี้ยนี่เพิ่น
จ้าไปโชคดี
ลุงพลมันก็สิบ่อยู่อยู่บ่คือว่ามาครบเบิด
จักจัก จัก
มาอยู่อยู่รับไปสักคน
จักเล่าออกไปทางใด
เอาออกไปแล้วบ่
ไปเบิกเงิน
เขาออกไปเลยได้
อ๋อไปเบิกเงินเอ้าอยู่นี่บ่มีตู้
ไปเบิกเงิน
เอ ที เอ็ม บ่
บ่
โอ๊ยแล้วสิ
มีแต่ตู้ในถุง
ไปเบิกอยู่ธนาคาร
เออ แล้วสิกดเงินจั่งใดเนาะ ห่าบ่มีเงินสิกดจั่งใด
ล่วงตะงอย
บ่มีอยู่ตรงง่อยพุ่นละ
แม่นบ่บู๊ย
ไปตะงอยไปเจ้าคุณพุ่นล่ะ
เออ
เออเออแค่นี้แหละซะ
ไปไปฉันบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบาย
ของ
<laughs>
ของอีต้อยเห็นวันเสาร์วันอาทิตย์อะหาก็ได้คนเขาไปเมืองพันหนึ่งบ่
เท่าใด อุ้ยพันหนึ่งอะตัวได้หลายแล้ว
อืม
บ๊ายบาย
ไม่ได้ผู้ห้องแล้วได้ล่ะ
ไปยูทูบโอ้งานใช้หองก็หอง
อ่าอ่าอ่า ฝากสวัสดีค่ะ ฝากช่องเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านลุงพลแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางต่อไป สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องเจเปิ้ลสายฮาอีกช่องด้วยนะคะ เจเปิ้ลสายฮาว้าวว้าวค่ะ สวัสดีค่ะ